วัดหงทอง ลิเกเขาไปตั้งตรงไหนแล้วนะตอนเนี้ยอุ้ยเราน่ามาไหว้นะเนี่ย เนี่ย ตอนกลับเราแวะเดินมาไหว้ตรงเนี้ยมัน <laughs> อยากได้ปลาสลิดเหมือนกันนะเนี่ยเนาะเอาไปให้ยายนางทอด นี่ไงลิเกขวามือ อย่าบอกนะว่าในห้องน้ำหนูต้องเข้าห้องน้ำเป็นแน่แท้หนูพูดเลย เนี่ยรถพี่หมวยจอดอยู่ข้างในนั้นอะ ตึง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  เนี่ยน่าจะเข้าตรงนี้แล้วแหละ ลิเกครับ นี่เฮียเอาพาร์ท เฮ้ย เขินว่ะสกายวอล์กตอนเย็นคือวิวสวยมากแล้วเรามาแบบค่ำแล้ว อุ๊ย ปวดห้องน้ำอ่ะทุกคน หนูต้องไปรำครับก็เลยต้องลงแล้วก็แต่งหน้าเลย โอ้โหปวดห้องน้ำอีกแล้วว่ะทุกคน นี่เขามีรถห้องน้ำให้ข้างๆดีเลย ดีมาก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  พอตื่นเต้นแล้วลำไส้เดินอะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ปุ๋ยมา
เอาเสื้อ มาด้วยกัน ไม่ได้เอาเสื้อมานะ
ตรงๆเลยใช่ไหมคุณนี่
ครับ
เราขึ้นรถนะ
ไม่ชินเลย
เนี่ยคนดูเดี๋ยวกลับไม่ได้นะ
ขอบคุณครับ
สักแล้วสักคือเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ออกก่อนนะ นี่ อุ๊ย โอ้ย
ปวดฉี่
ไป แต่งหน้าเสียก่อนเดี๋ยวแต่งหน้าก่อน
ไม่ปวดฉี่
เพราะว่า
หลายคนแล้ว
บอกว่าหนูต้องไปรำมาสิ ต้องไปรำ ต้องไปรำครับ
คือรีบแค่ไหนก็คือทอฟฟี่เค้กติดมือ
ใช่ถูก เอาน้ำขึ้นไป1 ขวด
ทอฟฟี่เค้กนี่คือลืมไม่ได้เลย
ใช่ถูก
โอ้โห my god
ไม้ก็คือไม้แก้ ขึ้นลงลิเกก่อนนะจ๊ะ แต่ โอ้โห ทุกคน อุ้ยตกกระจายหมดนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ มาแล้วครับ ดำดงเสสาร เฮ้ยเสื้อคู่ด้วย เย่ ฟังเรื่องเล่นดีไม่มีเขาขออีก ฟังเรื่องเล่น
ไม่ก็มันไหลเฉยๆเมื่อคืนน่ะไม่ได้คิดเลย
มาแล้วตอนนี้น้องดำดงเสสารมาแล้วนะ มาพร้อมครับนี่
ดีครับ
น้องป้ายเพชรบ้านพัง
อะไร
อันนี้คือ
เป็นอะไร
พี่ป้ายเพชรบ้านพังนะครับ เป็นเพื่อนกับเพชรบ้านแพง
พี่สวัสดีครับ
ครับ
แม่นกทุกภูมิใจ เซมาเฮ เซมาเฮ ฮัทฮัท
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวจริงน่ารักจังเลยน้องจิมมี่
น้องจิมมี่ <laughs> ใครคือน้องจิมมี่ อ๋อชื่อน้องจิมมี่เหรอ
อ่ะพี่นุ่นไม่รู้เหรอ พี่นุ่นไปอยู่ไหนมาคือพี่ชื่อน้องจิมมี่นะ
หรอ อ๋อ โอเค
ตั้งแต่เป็นพญานาคชื่อน้องจิมมี่นะ
ตั้งแต่ พญานาคบ่อยๆคือเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
โอเค
เท่านั้น
เท่านั้น 1 ทุ่มอ่ะหนูต้องลงไลฟ์เพราะว่า ด้วยความที่ เดี๋ยวต้องหนูต้องไปรำใช่ไหมแล้วก็ เขามีกฎอยู่
พี่ขอตังค์
เดี๋ยวมีอันนี้อีกนะตรงของพี่ๆอืม
งั้นที่เดิม
ไป2 วันเลยนี่ไป2 วันเลยปะ
อย่าไม่ไปเข้าก็ได้ เดี๋ยวแต่งหน้า เมื่อกี้เหมือนแบบ มัน
ใช่ใช่ ไป2 วันเลย
เพื่อนบ้านก็เพิ่งมาถึงครับยังไม่ได้
ก็ไม่ต้องลงหน้าไปลงหน้าไปแต่งหน้า ให้เด็ก
อืม แต่งหน้า แต่งหน้าแป๊บเดียว ก็หนูก็อยากไลฟ์จนแบบ ไปรำนะแต่ว่า ด้วยความที่กดได้1 ทุ่ม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่ๆยังตรงกันมาอีกนะเนี่ยเยอะเลยนี่ไงโนะมาแล้ว หนูก็ขับตามเรามานี่แหละ โนะ โนะ
ชื่อน้องนุ
โนะโนะ
โนโน
ชื่อว่าหนูหนูเหรอ ใส่ชุดอะไรไปรำนะ เป็นไรจ๊ะเหงาหรือ
น้ำขึ้นมาปูเสื่อก่อน ขึ้นมาปูเสื่อก่อน ไทยไม่ได้โชคพญานาคปะ
แต่งหน้ากันเลยทุกคน แป๊บเดียว แต่งหน้ากันด้วย ทำไฟไหลแทน แล้วแต่งหน้าแป๊บเดียวทุกคน ดูกันการแต่งหน้าของเราจะกี่นาที
อะไรแบบตัว เป็นไรพี่ เสร็จหรอ
กี่นาทีทุกคนจับเวลานะ เริ่มจากการเตรียมผิว เราเสร็จ อุ๊ย เขาบอกอุ๊ยนะนะ
นอนกว่า
<laughs> เอ้ย
โอ้ย
พรมเราหน้านอนนะสิ เพื่อนบ้านมานอนบุกรุกบ้านเราทุกคน เพื่อนบ้านมาบุกรุกบ้านเรา
โอ้ยง่วงจุง
ทำไมไม่ถอดรองเท้าวะหนู
นี่อะไรอ่ะจะไปเข้าห้องน้ำ
ชุดดำดง อันนั้นมันชุดดำดง
โอ้ย
เสียบปลั๊กหน่อยได้ไหม ไปบ้างนะ เริ่มจับตั้งแต่ลง cushion นะจ๊ะ เมื่อกี้ลงเตรียมผิว เริ่ม
ไอ้นั่นน่ะ
อันนี้เป็น cushion ครับ cushion cushion
ออกฉากเปิด ฉากเกตในโชว์